คลิปนี้เรามาดูการแก้ปัญหามือถือ Samsung อาการติดโหมดคนตาบอดนะครับ หรือโหมด voice assistant นะ มือถือรุ่นใหม่นะครับแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นโหมด Talkback แต่ตอนนี้ถ้าเป็นของ Samsung มันจะเรียกว่าโหมด voice assistant นะครับ ก็คือเป็นโหมดเวลาเราแตะแล้วมันจะมีเสียงพูดนะครับ ถ้าแตะเนี่ยจะสัมผัสมือเดียวไม่ไปนะครับ นิ้วเดียวเนี่ยไม่ไปต้องใช้สองนิ้วแบบเนี้ยนะครับ ถึงจะเลื่อนได้ วิธีการแก้ไขนะครับ เราจะต้องไปที่ตั้งค่านะครับ โดยการแตะและดับเบิลคลิกเข้าไป ถ้าแตะเนี่ยจะเป็นการเลือกนะครับ ถ้าจะเข้าต้องดับเบิลคลิก เนี่ย ถ้าเราใช้นิ้วเดียวจะเลื่อนไม่ไปไหม ต้องใช้สองนิ้วครับ วางลงแล้วเลื่อนแบบนี้ ซึ่งโหมดนี้ก็คือจะเป็นลักษณะคือโหมดคนตาบอดอะพูดง่ายๆ ก็คือส่วนใหญ่คนพิการเขาจะใช้กันนะครับ แต่คนที่เราตาดีๆเนี่ย เวลาใช้แล้วมันจะมีปัญหานะครับ ก็คือใช้ไม่เป็นนั่นเอง ให้แตะคำว่าระบบการช่วยเหลือและการเข้าถึงตรงนี้นะครับ อ่า พอเข้ามาเนี่ย ถ้าเป็นมือถือ Samsung รุ่นเก่าเนี่ย มันจะเขียนคำว่า Talkback นะครับ แต่มือถือรุ่นใหม่ของ Samsung เนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นคำว่า voice assistant นะครับ เนี่ยตัวนี้เลย มันจะกดเปิดอยู่นะครับ ให้เรากดปิดลงไปนะ ถ้าท่านไปหลงเปิดนะ ก็คือส่วนใหญ่ท่านที่ไปหลงเปิดอะจะเจออาการนี้นะครับ ไม่รู้อะไรก็ไปเปิดเล่น พอเปิดแล้วเจออาการแบบเนี้ย แก้ไม่เป็นนะครับ โอเค เนี่ย ตอนนี้มือถือเราก็กลับมาละนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวตอนนี้จะตั้งค่าหน้าจอใหม่นะครับ ตั้งตัวนี้ให้เป็นหน้าจอหลักนะครับ โอเค ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับท่านไหนที่เจอปัญหานี้นะครับ มือถือติดโหมดคนพิการหรือโหมด voice assistant นะครับ ขอบคุณครับ